มาดูวิธีการสร้าง method ของการใช้งาน string กันบ้าง โดย method แรกนะครับก็จะเป็นการ replace หรือว่าการแทนที่คำหรือตัว string อันดับแรกเราสร้างตัวบล็อกขึ้นมานะครับวงเล็บปีกาเปิดปิดกำหนดตัวแปรให้ชื่อว่า myString ตัวนี้ก็กำหนด string โดยเราบอกว่าใช้งาน string double colon แล้วก็ from ภายในวงเล็บก็ใส่ข้อความไปสมมติว่า today today is Monday จากนั้นเราจะให้มัน print line นะครับ ก็บอกว่า after replace แล้วเราจะ comma ใช้งานตัวตัวแปร myString แล้วก็ dot method replace นะครับ เสร็จแล้วภายในวงเล็บเราก็จะใส่ argument สองอันก็คือ from แล้วก็ to from to หมายถึง from เนี่ยก็คือข้อความที่เราเราต้องการครับที่จะแทนที่ from เนี่ยก็จะเป็นข้อความที่เราต้องการเปลี่ยนครับ แล้วก็ตัว to ก็เป็นข้อความที่เราต้องการจะเอามาแทนที่สมมติว่าเป็น Sunday เราก็จะใส่เป็น double quote ไปให้มันนะครับ สุดท้ายเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นก็คือมันจะเปลี่ยนจากตัว Monday เป็น Sunday นั่นเอง ผมก็กด run นะครับอ่ะมันก็จะเปลี่ยน after replace ก็คือ today is Sunday จากเดิมที่เป็น today is Monday ถัดมานะครับก็จะเป็นการแยกคำระหว่างบรรทัด โดยกำหนดตัวแปรชื่อ myString เหมือนเดิมนะครับ มีคำเท่ากับ string นะครับ double colon แล้วก็ from สมมุติว่าในตัว string ของเรานั้นมันมีคำแล้วก็มีเว้นบรรทัดคำแรกเป็น coconut นะครับ เราจะใช้ forward slash ตามด้วย n ตามด้วยคำอื่นครับ สมมติ banana ตามด้วยอีกคำหนึ่งสมมติว่าเป็น apple เรามีคำอยู่ สาม คำนะครับ โดยเว้นบรรทัด สมมติว่าผมลอง print ออกมาก่อน print line ดู print line ตัว my string ออกมาแบบนี้นะครับ สมมติว่าเติมคำว่า item ลงไปแบบนี้ run ออกมาก่อนนะครับ อันนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราลอง print line my string ออกมาเนี่ยมันก็จะเพิ่มเพิ่มข้อความเข้าไปด้านหน้าเพียงแค่ตัวคำเดียวก็คือ coconut ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเราใช้ตัว method.line นะครับผมก็จะใช้งานตัว for loop กำหนดตัว index นะครับ ชื่อว่า line แล้วก็ให้มันไป for loop ในตัว mystring.line เสร็จแล้วเราก็จะให้มัน print บอกว่าด้านหน้าเนี่ยเราจะใส่ว่า item เหมือนเดิม แล้วก็คอมมาด้านหลังก็จะเป็นตัว line หรือว่าแต่ละ item นะครับ กด run ความแตกต่างของมันก็คือเราสามารถเพิ่ม word ตัวนี้นะครับ item เข้าไปได้ทุกๆคำที่มันแยกด้วยบรรทัดใหม่นั่นเอง method ถัดมาเป็น string method ในส่วนของการใช้งาน split นะครับ ก็คือแยกคำด้วยข้อความหรือว่า character ที่เราต้องการกำหนดตัวแปร myString เหมือนเดิมนะครับ มีค่าเท่ากับตัว string double colon from ข้างในใส่ข้อความลงไปสมมติว่า เค เอฟ ซี จากนั้นเราจะใส่เครื่องหมายบวก แล้วก็คำอื่นสมมติว่าเป็นโดนัทบวกตามด้วย สมมติว่าเป็น noodle แบบนี้ ทีนี้ผมบอกว่าจะแยกคำเหล่านี้นะครับทั้ง สามคำนี้ โดยเราบอกว่าจะใช้งานตัว method split ในการแยกคำออกจากเครื่องหมายบวก โดยเราจะกำหนดตัวตัวแปร ตัวแปรขึ้นมา หนึ่ง ตัวนะครับ ซึ่งตัวนี้เราจะ assign ค่ามันให้อยู่ในรูปของตัว vector แบบ string vector แบบ string แบบนี้ จากนั้นเราก็จะใช้งานตัว myString split ตัวด้านในวงเล็บเราก็จะใส่เครื่องหมายบวกเพื่อที่จะแยกคำนะครับออกจากบวก แล้วก็ตามด้วย method collect บรรทัดนี้หมายความว่าเราสร้างตัว vector ขึ้นมา หนึ่ง ตัวในการเก็บค่าเก็บค่าคำตัวนี้ทั้งหมดโดยแยกนะครับแยกเครื่องหมายบวก แล้วก็เอาไปเก็บใน vector แล้วเราก็จะให้มัน print line ออกมาครับ ผมก็จะบอกว่าสมมติต้องการต้องการ print โดนัทออกมา ผมก็จะบอกว่าตัว index ที่ หนึ่ง หรือว่าโดนัทเนี่ยนะครับ เราก็จะบอกว่าตัว vector นะครับ ตัว vector array token ที่ หนึ่ง ก็คือให้ print นะครับ array ที่ หนึ่ง ออกมา ตัวนี้เราจะใส่บล็อกให้มันนิดนึงครับ รันอีกครั้ง มันก็จะได้ออกมานะครับ บอกว่า index ที่ หนึ่ง เนี่ยก็คือโดนัทนั่นเอง ถัดมาจะเป็นการใช้งาน method trim หรือว่าตัดตัว space bar นะครับ ตัวเว้นว่างนี้ออกไปกำหนดตัวแปรเหมือนเดิม my string เราจะมีค่าเท่ากับตัว string นะครับ double colon from แล้วด้านในนะครับผมจะใส่ข้อความโดยเว้นวรรคแบบนี้ แล้วก็ใส่ข้อความสมมติว่า I like pizza I like pizza จากนั้นใส่เว้นบรรทัดนิดนึง แล้วเราก็จะ print นะครับ สมมติว่าเราบอกว่า before trim before trim ตัวนี้ ลอง print ตัว my string ออกมาดูก่อน เสร็จแล้วเรามา print ถ้าเกิดว่าใช้ method trim เนี่ยมันจะเป็นยังไง บอกว่า after trim เราก็จะใช้งาน my string นะครับ ตามด้วยตัว dot trim dot trim method ลอง print มาเปรียบเทียบดู before trim นะครับ มันก็จะเห็นว่ามีเว้นว่างแล้วก็มีเว้นบรรทัด หลัง trim ก็คือ after trim มันก็จะลบตัวบรรทัด space bar แล้วก็ตัวบรรทัดใหม่นี้ออกไป ตัวสุดท้ายก็จะเป็นการใช้งานการค้นหาตัวอักษรในใน Word หรือว่าใน string กำหนดตัวแปรนะครับ my string เหมือนเดิม มีค่าเท่ากับตัว string double colon from สมมติพิมพ์ข้อความว่า Bangkok ทีนี้เราอาจจะให้ลองตัวให้ลอง print นะครับตัว Bangkok ออกมาก่อน print my string ถัดมาเราจะใช้งานตัว match นะครับตัว match ในการค้นหาตัวอักษร match my string แล้วก็ใช้งาน dot char แล้วก็จะใช้งาน dot char method นะครับ ตามด้วย method nth ซึ่ง n ตัว nth เนี่ยก็เป็นการหาค่าตัวอักษรใน index สมมุติว่าต้องการหาค่าใน index ที่ สี่ เราก็ใส่นะครับวงเล็บ index สี่ ลงไป จากนั้นในตัว match เนี่ยก็จะมี option อยู่ สอง ตัวเลือกก็คือ ถ้าเกิดว่ามันหาตัวอักษรที่ สี่ เนี่ยเจอครับเราก็จะบอกว่า some แล้วก็ใส่ parameter กำหนดเป็นตัว c ลงไป ถ้าเกิดว่ามันหาเจอนะครับ เราก็จะให้มันนะครับ print ตัวอักษรนั้นออกมา ผมก็จะบอกว่า character at index four ก็มีค่าเท่ากับนะครับตัว c comma นะครับ ตามด้วยอีก option หนึ่งก็คือ option none ตัวนี้หมายความว่าถ้าไม่สามารถหา letter ที่ สี่ ใน index ที่ สี่ ได้ เราก็จะให้มัน print line นะครับ บอกว่า no character at index four ตัวนี้พอรันปุ๊บมันก็จะปริ้นออกมา สอง ตัว ตัวแรกก็จะเป็นตัว Bangkok ก็คือ print my string แบบธรรมดา อันที่ สอง character at index สี่เนี่ยมีตัว k โผล่มา ก็หมายความว่ามันใช้ method นะครับ char แล้วก็ค้นหาตัว letter ใน index ที่ สี่ ก็นับไปนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือตัว k เมื่อมันค้นหาตัว k ปุ๊บ มันก็จะใช้ option sum นะครับว่าตัว letter ที่ สี่ เนี่ยมันมีอยู่ มันก็เลยปริ้นออกมา